สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 99 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ 0834374753 หรือพี่ๆนะคะ สะดวกสแกน QR code นะคะ แคปหน้าจอแล้วก็สแกนเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆจะได้ ชมพระก่อนใครเลยนะคะ แล้วอีกอย่างน้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมได้นะคะ มาวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ มีของแถมนอกรายการนะคะ 4 องค์ 1,000 มีของแถมนอกรายการนะคะ พี่ๆไปลุ้นกันเอาเองนะคะ เริ่มจากนะคะ อันนี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้ ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 300 บาทรวมส่งนะคะ 300 บาทรวมส่ง 300 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ นี่นะ 300 บาทรวมส่งค่ะ EP นี้ EP 99 นะคะ รายการต่อไปเป็นพระกิ่งนะคะ มีช่อแบบนี้นะ แล้วก็ถือดอกบัวแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ แบบนี้เลย 300 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เป็นแบบนี้นะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้เป็นพระเนื้อดินนะคะ เจ้าของเดิมเขาไปได้มาจากจังหวัดลำพูนนะคะ แบบนี้เลย นะ ตามสภาพเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ ปิดทองแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อกะลานะคะ เนื้อกะลาเห็นชัดเจนเลยนะคะพี่ๆคะ <coughs> นี่นะ เนื้อกะลาเลยนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นรูปนะคะ เป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคแบบนี้เลยนะคะ สวยๆด้านหลังเขียนคำว่า22มีนาปี2512นะคะแบบนี้นะคะ นี่นะ 300 บาทนะคะรายการต่อไปเป็นสมเด็จฐานหมอนนะคะแบบนี้เลยเก่าๆสภาพดีแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะรายการต่อไปเป็น ตะกรุดนะคะเป็นตะกรุดไม่ทราบหลวงพ่อนะลงรักเก่าๆถักเชือกเก่าๆเลยนะคะ เชือกแบบว่าไปเปื่อยอยู่นะนี่นะ นี่นะคะ เชือกไปเปื่อยเลยนะคะตรงนี้นะให้เห็นเลยนะคะนี่นะ ลงรักแท้สวยๆย่นๆเลยนะคะดูความย่นของรักนะคะนี่นะ เห็นไหมคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่ค่ะ300 บาทรวมส่งนะคะ300 บาทรวมส่งรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญระฆังค่ะ ของหลวงพ่อพรหมเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหม เหรียญสีทองทองแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นสมเด็จเนื้อโลหะองค์สีทองทองแบบนี้นะคะ หนักๆนะมีน้ำหนัก สวยๆเลยนะคะ นี่นะ300 บาทรวมส่งนะคะรายการต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อไม่ทราบเนื้อนะคะแบบนี้นะ <coughs> ได้มาแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า300 บาทนะคะรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จได้มา2องค์นะคะ พระสมเด็จได้มา2องค์สมเด็จรายการที่1นะคะ เก่าๆเลย สวยๆเลยนะคะ ว้าวแน่นอน นะราคานี้300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จเหมือนกันค่ะรายการที่2นะคะพระสมเด็จนะ สวยๆมวลสารดีมากเลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะรูปหล่อหลวงพ่อไปแบบนี้เลยนะคะสภาพแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เก่าๆเลยนะคะลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ300 บาทรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปแบบนี้นะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนทุกองค์เลยนะคะ300 บาทมีหน้ามีตาเห็นชัดเจนเลยนะคะ300 บาทค่ะรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมสีทองทองแบบนี้นะ สวยๆเลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เก่าๆนะคะ สวยๆเลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อกันค่ะ เหรียญพ่อกันกระไหลแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะ หูดีมากนะคะนี่นะ หูห่วงดีมากนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระผงสุพรรณนะคะ อันนี้หนานะคะ แปลกๆตามากเลย แล้วก็มีรอยนิ้วมือนะคะ ทั่วเลยนะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไป เป็น <coughs> เหรียญหลวงพ่อแดงไม่ทราบปีนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเก่าๆนะคะ สวยชัดเจนเลยนะ หูแบบนี้นะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ สภาพดีมากนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญานะคะ เก่าๆเลยนะคะ แบบนี้ มันๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สวยๆเลย 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ นี่นะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระรอดค่ะ พระรอด สวยๆเลยนะ เนื้อนวลๆเลยนะคะ แบบนี้ 300 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสภาพใช้นะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ เก่าๆตามสภาพเลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการ 300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 มีของแถมนะคะ ของแถมจะอยู่นอกรายการนะคะ พี่ๆขา ต่อไปนะคะ รายการต่อไปสีสวยนะคะ อันนี้ขนาดพระบูชาค่ะ นี่นะ เป็นบุเงินค่ะ บุเงิน ขนาดพระบูชานะคะ เป็นบุเงินแบบนี้นะ นี่เลย ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ เป็นบุเงินแบบนี้นะคะ 800 บาทรวมส่งนะคะ 800 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป ถาดนี้เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ 1,000 บาทรวมส่ง เริ่มจาก <coughs> พระปิดตาเลี่ยมเงินแบบนี้นะคะ อันนี้นะ เป็นพระปิดตาเป็นเหรียญหล่อนะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ เลี่ยมเงินนะ สวยๆเลยนะคะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆนะคะ ขนาดนะคะ ขนาดเหรียญ5 เหลื่อมเหรียญ5มาหน่อยนึงนะคะ สวยๆเลยนะคะ เก่าๆเลยนะ แห้งๆเลย สภาพคือแบบแห้งมากนะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเขี้ยวนะคะ เขี้ยวแกะเสือนะคะ แบบนี้นะ มีรอยจานนะคะ รอยจานทั่วทั้งองค์เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่นะ เป็นเขี้ยวนะคะ 1,000 บาทรวมส่งนะคะ นี่นะ หมดแล้วนะคะสำหรับเซตนี้นะ 1,000 บาทรวมส่งนะคะ องค์ละ 1,000 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เซตนี้ถาดนี้นะ องค์ละ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ เริ่มจาก เหรียญเลี่ยมเงินลงยาสามสี เหรียญเลี่ยมเงินนะคะ ลงยาสามสีนะคะ ส่วนเหรียญเนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้าค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะเลี่ยมเงินแท้นะคะสามสีพร้อมขึ้นคอแบบนี้ได้เลยนะ นี่นะคะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นชินราชนะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ แบบเนี้ยสวยๆเลยนะคะ โค้ดดีมากนะคะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อเลี่ยมเงินนะคะ เก่าๆ เห็นคราบเขียวเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ เลี่ยมเงินนะคะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเสือนะคะ เขี้ยวแกะเสือนะคะ สภาพดีเลยมีรอยจานตรงก้นแบบนี้นะ เลี่ยมเงินมาแบบนี้ รัดกระเช้าเงินมาแบบนี้ พร้อมขึ้นคอน่ารักได้เลยนะคะ เล็กๆน่ารักนะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ 1,500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นหมากทุยค่ะ หมากทุยเลี่ยมเงินแท้เหมือนกันนะคะ ตัวหมากทุยเนี่ยเขาลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ชม นี่ค่ะ ลงรักเก่าๆ อมแดงอมน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยเชือกไปเปื่อยเหมือนกันนะคะ ปิดทองด้วยนะคะ ดูรักนะคะ รักย่นๆเลยนะคะ นี่นะ เห็นรอยย่นของรักนะคะ สวยๆเลยนะคะ เก่าๆสภาพดีเลยนะคะ กับแล้วก็เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงิน มาเลี่ยมแบบนี้ไปเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะหมากทุยนะคะ เลี่ยมเงินแท้แบบนี้เลย 1,500 บาทรวมส่งนะคะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ องค์สีทองทองแบบนี้เลี่ยมเงินนะคะ องค์สีทองทองแบบนี้เลี่ยมเงินนะคะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ จบแล้วนะคะ เซตนี้นะ 1,500 บาทนะคะ องค์ละ 1,500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เซตสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ เซตนี้นะ องค์ละ 2,000 บาทนะคะ องค์ละ 2,000 บาทรวมส่ง เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก นี่ค่ะ พระร่วงรางปืนนะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ การแตกใยสวยธรรมชาติมากนะคะ พระร่วงรางปืนแบบนี้นะ หน้างอๆหน่อยแบบนี้เลยนะคะ 2,000 บาทรวมส่งนะคะ 2,000 บาทรวมส่ง รายการต่อไปเป็นเลี่ยมเงินนะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมเงินยกซุ้มสิงหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สภาพองค์พระนี่ใช้มาบ้างนะคะ แล้วเขาไปเลี่ยมเงินนะคะ สวยสภาพดีนะ 2,000 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปเป็นงานะคะ งาแกะหนุมาน อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ แบบนี้เลย เป็นงาประกันงาให้นะคะ นี่ค่ะ ก้นแบบนี้นะคะ ก้นแบบนี้ประกันงานะคะ 2,000 บาทรวมส่งค่ะ 2,000 บาทรวมส่ง จบแล้วนะคะ เซตนี้นะ องค์ละ 2,000 บาทรวมส่งนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามานะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ 304 bibew หรือสายด่วน 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนแอดไลน์ไม่เป็นหรือไม่สะดวกนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะ เซฟรูปภาพนะคะ แคปหน้าจอสแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ น้องจะได้ส่งรูปภาพไปทางไลน์ให้ชมได้นะคะ แล้วแจ้งกับทางน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆอยากจะชม <coughs> รูปภาพของ EP ไหนนะคะ EP นี้เป็น EP 99 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 มีของแถมนอกรายการนะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ